อาจารย์อ๋อีวันนี้มันพุนะนี่สิไลเลาจไปสรอโอ้วันนี้เจอเพื่อนเฮ้ยเรา่ไปไล่มันดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดมอร์นิ่งนี้ีแคปูเฮ้ยีแคปูแคปูลดด สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียเยลุกลุกๆๆลุกลุกลก oh. Good morning สวัสดีวันพุธครับ,บ,รบวันนี้มาเจอเพื่อนนะ <laughs> อ่าระวังนะครับแสดงว่าคงเชื่องมันก็คงไม่เชื่องหรอกแต่ว่าคงดูวันนี้มาเลยอันนี้มันได้วันนี้ไดโชคดีเนาะเอิเป็นดีเอาอยู่ส o ัสดีค o ับสวัสดครับทุกคน You see your friend today นะ Fandy guy วันนี้กายเอาอย o ่ สวัสดีพี่เทพสวัสดีคุณแม่หวังครับ Good morning แ a n d y You feeling ลุลุกสลิปปี้ดเดีอันนี้ก็ดีนะผมว่าเป็นสิ่งที่แสดงว่ามันมีระบบนิเวศที่เข้มแข็งขึ้นนะแต่อย่างว่าเนี่ยคือตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาเป็นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของระบบนิเวศเลยไม่มีใครมาฆ่าเขาอะมันก็จะเจริญเพลินพันได้เร็วนะครับอ่าพวกเราวันนี้อยู่ที่สวนลุรมน้วมันพุธแสนดีพามาวิ่งเมื่อคืนก็ไปตรวจน้ำท่วมมา ก็ไม่มีปัญหาอยู่นะฮะบริเวณเมื่อวานที่ไปแถวอ่อนนุชอีกสองก็ 2, 2> น,น้ําท่วมเยอะแล้วก็เป็นปลายทางที่ลงคลองไม่ได้นะและปัญหาไม่ได้แก้ง่ายเพราะว่ามันเป็นมันอยู่ที่คอลองที่ล้นขึ้นมาแล้วถนนนี่ไม่มีระบบระบายน้ำนะก็พยายามให้กาลบบังใจสุดท้ายก็ครับผมอยากให้ฟังเลยเดี๋ยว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 ขอแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงสวัสดีครับวันนี้วันพุธนะวันพุธก็เป็นวันที่ส่วนลวมเขาจะใส่เสื้อทํางานทํางานทำงานมาอันนี้ ถ้าไม่ีแ lap fuel plan t ีเด maybe three or four โอเคครับเดี๋ยวเรา k e e อยู่ support นะ keep d o i เป็นเข้าไปรถยโอเคลยสวัสดีครับคุณแม่หวังสวัสดีอัสันดีอยูก็เดอะวอเตอร์เฮียสวัสดีครับขอบคุณคุณแม่ครับนุณแม่คุณแม่น่ารักมากเอาน้ำมาให้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับมาวิ่งบ่อยไหมจ๊ะมาทุกวันนะอดีจ้แข็งแรงนะโอเคสัสดีเรสโก้ไหม k e e some water first วิ่งส่งวิ่งวิงอสวัสดีครับทุกคน อ้าหวังวัสดีวันนี้วันนี้คงไม่ไม่วิง่งไล์แบบดูสั้นๆสวัสด,ดีครับทุกคน굿มอร์นนิ่งแสนดีครับคุณแอดมินหวังอ่าก็วันเสาร์วันพุธนะครับดีครับเอาวิ่งต่อเลยจ้าสบายสบายเอาโอเคครับอเลิสวอล์กอาริสทิฟตทเฟิร์สนะ บอกว่าเครื่องออกกำลังกายคุณครับผู้สูงอายุไม่ค่อยดีใช่ไหมแล้วไม่แกของอ๋อๆยังอยู่เป็นปีแล้วมั้งครับได้ครับยังไม่ได้ไม่ได้ใส่หรือไม่ได้ซ่อมยังไม่มีตอนนแล้วก็เป็นปีใส่เขาซ่อมอยู่บ้างครับโอเคครับเดี๋ยวดูให้นะครับขอบคุณนะครับเยี่ยมสุดดีวันนี้เราโชคดีนะเฮียลักกี้วีไฟเดนดรากอน In the morning. Yeah, it's not a dragon. Is it a it's lizard? Did the manager say lizard? Lizard, uh, not a dragon. No, but you say, you say in Thai it's a bad word? No, no, no. In Thai it's a good word. Silver and gold. Tuang tua tua right? Yeah, say it. another slang for it. Come on. Come on. Come on. okay why no, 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 stopped, I mean, okay. stop walking it's... why just, just stay in one place what have you been doing thần đi happy happy na. so you much? do four lap today na? Huh? you do four lap na? yeah okay whatever. okay okay I sing the song okay can I sing the song for no, our no, friend no, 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 no. No? no you don't Is like it, it? okay cứ ตื่นมาขยับการออกกำลังกายนะครับวันนี้ก็ดูฟ้าใสนะเห็นดาวด้วยวันนี้โอ้มีดาวเห็นไม่เห็นดาวดวงหนึ่งก็สถานการณ์เมื่อเช้าดูไม่มีเมฆนะแต่อย่างที่บอกอ่ะมันก็เชื่อมไม่ได้หรอกเมฆอาจจะมาเร็วก็ระวังตัวด้วยนะครับสถานการณ์ตอนนี้คนต้องรีบรลองน้ําเรียกว่าคลองประเวศให้หนักขึ้นนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราพาเสดีวิ่งก่อนก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีมาสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีเฮอ,อะไรนะครับไม่แล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวพอวันนี้ไม่วันนี้ไม่ไรวันนี้อัลสซสันซันอยว่เราเรียบร้อยนะฮะยูสไทร์ยังถือโอเคอินโนเวเบอร์มินิ depends, K, K อินทิเพนยูแคนยูสเทนเคทเวนตี้เคโฟร์ตี้เคทีเราจะมีกรุงเทพมาราทอนนะเดี๋ยวนี้จะมีการคุยรายละเอียดกันว่าอยากจะจัดให้มันยิ่งใหญ่สมกับกรุงเทพเลยนะแต่ว่าแต่มันระยะทางมกระชันมันเป็นช่วงพฤศจิกา เดี๋ยววันนี้แต่สายเขมีการคุยกันนะดีนัท้าแตนดีไว้ให้ไปวิ่งมาาทอนกันต้องให้แสนดีเขาลองซ้อมหน่อยว่าจะไหวไหมพวกเราเตรียมขยับนะปาปเดอนพิจิกานะอาทิตย์ที่สามของเดินพศจิกาจะมีกรุงเทพมาราทอนเอา้าเตรียมขยับเลยตั้งเป้าจะเป็นสิบกิโลห้ามาราธอนหรือว่าฟูลมาราธอนเตรียมต,ต,ตัวเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่เลยครับสมกับเป็นงานกรุงเทพนะก็สัปดาห์ที่สามของเดินพิจิกานะครับพวกเราเตรียมตัวเลยนะคนไหนยังไม่ได้ขยับย e งไอเชลเลนจ์เอเวอร์ไบน์ทูจอยเดอะแบงอกมาลาทอน on the third week of November. Yeah, you should, you should do it. Behind, you should do. It yeah. so, Teddy, you want to join? <laughs> Teddy, you want to join the Bangkok Marathon? Yeah, sure. Maybe Teddy will do it. Bangkok Marathon. Okay. Uh, what day is it again? The third week of November. Okay, yeah, I challenge everyone to do it. Okay. Yeah, then don't don't get injured, okay? Okay, come on. So you have to start training. Wake up. Bình lập lăng khayap nha. Long tăng bao, long tăng bao này, chiết đu ba. พฤติการนี้จะวิ่งสักสิบกิโลนะครับเราขยับกันอยแโม่กายจะลองว่าลเพราะโลกทั้งใบบนบาว่าใจฉันอยาาชีวิตต้องวชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใดฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แก่เพียงรอยยิ้มของเธอคนดีตลาบไปที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงค้าอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเปืือคนที่รักเปืือสิ่งที่หวังฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไปสัญญาณบอกให้ฉันไป เพียงใจบอกฉันทุกครั้งทําเพื่อคนข้างหลังทําเพื่อคนข้างหลังตูๆนะพวกเราขยับกันนะเอาลองท้านะเดือนสัปดาห์ที่3ของพฤศจิกามาวิ่งกรุงเทพมาราธอนกันมี3มีหลายระยะ5กิโล10กิโล21 42แต่น้อยตั้งเป้าหมายไว้แล้วลองทําดูได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ขยับออกกาลังกายกันเมื่อกี้ร้องเพลงเร็วหน่อยเพราะแสนดีเขาลำคานเราร้องเพลงนะ โอเคครับเบียไปแล้วนะพวกเราสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับบ๊ายบครับสวัสดีครับ